เรื่องเล่าจากถิรชัย
เป็นเรื่อง หงส์ร่อนมังกรรำ
โอ้โห
นี่
หงส์ร่อนมังกรรำนี่คุณต้อง
ไอ้นี่มันออกไปทางนะฮะ เรทอาเลยฮะ
คุณต้องเข้าใจ ว่า ถ้า เป็นพจนานุกรมนี่เขาก็มีคำแปลไว้ว่าอะไรล่ะ เป็นพิธีเขาเรียกเป็นพิธีอะไร อ่าเป็นกรรมพิธีในการทำเสน่ห์อ่ะ
อืมอืม
อืม
เขาเรียกอย่างนี้ด้วยที่ใช้ทำเสน่ห์ทำอะไรเนี่ยเขาเรียกหงร่อนมังกรร
พิ พิธีทางไสยศาสตร์อย่างหนึ่ง
นู่นเหรอ
ำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่ ผู้หญิงทำให้สามีเนี่ย
รักรักหลงอื
เอ่อหลงรักตัวเองคนเดียวหรือว่าผู้หญิงผู้ชายเป้าหมายเนี่ยหลงรักตัวคนเดียว
ม โอ้โห
วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง
ฮะฮะทำยังไงฮะ
ร่อนมังกรรำเพราะหงร่อนนี่ ก็เป็นวิธีที่ผู้หญิงจะใช้กับผู้ชาย
อืม
อืม
ส่วนมังกรรำนี่ทำได้ทั้งชายและหญิง
โอ้เหรอ
วิธีนี้ก็คือการเอาอาหารที่เขาจะรับประทานเนี่ย ตอนยังร้อนๆอยู่เนี่ย นะฮะเอาไปใส่ไว้ใต้หว่างขาน่ะ
ฮะ
เออ ถ้าเป็นคนโบราณนี่เขาก็ต้องนึกภาพให้ปลดโจงกระเบนออกอ่ะ
โอ
แล้วก็อังไว้ให้พออากาศผ่านอ่ะ
้ อ๋อฮะ
พอไอร้อนโดนความเย็นด้านในกลั่นตัวเป็นหยดน้ำลงในที่ภาชนะที่ใส่อาหารน่ะ
อี
อืม
นึกตามแล้ว
เออ ทำอาการอย่างนี้เขาเรียกว่าหงร่อน
โอ้
แล้วก็เอาให้ให้รับประทานฮะ
อืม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 
รับประทานไปแล้วนี่ผู้ชายจะหลงจนโงหัวไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้โห
แต่นอกจากนี้เนี่ย คือหงร่อนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าไม่ได้ผลนะ
อืม
นะบางทีเขาก็ไปทำมังกรรำฮะ
ยังไงฮะ
มังกรรำก็คือ ความรุนแรงมันก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นฮะ
อืม
ผู้ชายก็ทำได้ ผู้ชายทำผู้ทำผู้หญิงผู้หญิงทำผู้ชายผู้หญิงทำใส่เพศเดียวกันผู้ชายทำใส่เพศเดียวกันทำได้หมด
อืม
นะฮะคุณจะไปลองทำดูก็ได้นะ
อ่าครับไม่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 ครับ
แต่ว่ามันเป็นการที่ว่าเอาเคล็ดเป็นการข่มข่ม ข่ม คือคนโบราณเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่มันเป็นเรื่องเคล็ด
อืม
อย่างเช่นเอาเอาน้ำล้างศอกเนี่ย เอาน้ำล้างศอกธรรมดาเนี่ยนะ
อืม ฮะ
ก็แล้วก็เอาไปให้คนคนที่เป็นคู่ศัตรูเราอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงทำกับผู้หญิงอ่ะ
อืมฮึ
อืม
เอาให้กินไง ก็กินน้ำใต้ศอกกูไง
อืม
อ๋อน้ำใต้ศอกอืม
ก็กินน้ำใต้ศอกฉันนะ เนี่ยก็แค่ง่ายๆเนี่ยนะน้ำล้างศอก
มันเป็นความเชื่อเนาะอื
ลง ลายลงอาหารให้คนอื่นกินอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นหงร่อนมังกรลำ
ม
ก็ไม่แตกต่างกัน นะหงร่อนก็อย่างที่บอกนี่ก็ พอ เอ่อทำทำแล้วก็ พอมังกรลำนี่ก็ เขาก็จะทำยังไงมังกรลำนี่โอ้โหเพิ่มความรุนแรง ขึ้น
อืม
บางทีก็ต้องใช้อะไรอะครับ เอ่อ เอ่อคือโอ้ย บางคนนี่ไม่อาบน้ำ
อืม
มีสามระดับนะ
อืม
ระดับเจ็ดวันสิบห้าวันเดือนหนึ่งฮะ
อืม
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 มันเป็นระดับที่แรงหรือไม่แรงเนี่ยนะฮะก็บอกว่าบางทีเนี่ย เอ่อ เอ่อ ผู้หญิงผู้ชายอะไรที่บอกเนี่ยนะ ต้องทำให้มันพออาบไม่อาบน้ำมันก็มีขี้ไคลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีกลิ่น
อืม
ไม่แปรงฟันมันก็มีขี้ฟันใช่ไหม
ด้วยอ่ะอืม อืม
อืม
พอตามจำนวนวันพอเสร็จแล้วเนี่ย ก็ ลงไป แล้วก็อย่างผู้หญิงก็จะต้องมี เขาต้องมีสกปรกกว่านั้นอีกนะ
โอ
ต้อง
้ย
อืม
ใช้ถึงขนาดปจดนู่นเนี่ย
โอ้ยวี
อืม
ผู้ชายนี่ก็
พอแล้ว
ขี้ไคลกับที่ขี้ไคลกับน้ำ
อืม
น้ำอสุจิอย่างเงี้ย
อืม
บางแอบแบบแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็ไปต้มน้ำร้อนตั้งน้ำร้อนอุ่นนะเสร็จแล้ว
อืม
จะไปในใต้เอาวันเพ็ญก็ได้หรือกลางแจ้งหรือแดดร้อนใต้แสงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แช่
อืม
แช่ลงไป นะฮะแล้วก็ขัดไอ้ขี้ไคลอะไรต่างๆเนี่ยที่นั่นเนี่ยนะ ลงไปในไอ้อ่างอันนั้นน่ะ
อืม
อ่าฮะ
อ่างที่เรานั่งเนี่ย
อืม
นะฮะแล้วก็ บางทีก็ อาจจะใช้น้ำมันใช้อะไรที่ขัดทำอะไรให้มันออกแล้วก็ลงไปในลงไปในถังที่ตั้งไว้
อืม
แช่ลงไปใน แล้วก็จะไล่คาถาหรือจะอะไรอะไรต่างๆนี่ นะฮะ ก็ ทำจะให้เรียบร้อย แล้วรอให้ตกตะกอนฮะ ตกตะกอนแล้วไปไปไปตากฮะไปเคี้ยวตาก
ปล่อยตัก ฮะ
อืม
เคี้ยวตากก็คือเอาหม้อดินเผาหัวกะโหลกผีตายทั้งกลมด้วยนะโอ้โหมาเป็นภาชนะ
โอ้โห วันนี้ปรมาจารย์หมอผีมา
เออก็ใส่คราบที่
แจกวิชาฮะ
ใส่คราบขี้ไคลจากการอาบน้ำอาบน้ำนั้นเราไปตั้งไฟอ่อนๆฮะ
อืม
แล้วก็ใกล้แห้งแล้วจะเอาไปผึ่งแดด
โอ้
ผึ่งแดดให้แห้งแล้วบดเป็นผงเก็บไว้ฮะ
อ่าฮะ โอ้
พอผมเก็บไว้ตากเสร็จแล้วก็นำไปตากบดเป็นผลนี่ก็เหมือนกับเสร็จแล้วก็เป็นผงใช่ไหมล่ะ
ทำเป็นยาลูกกลอนฮะ
วิธีใช้มันก็เหมือนวางยา
โอ
ก็เวลานั่นก็เอาไปโรยบนขนมบนอาหารไง
้ อ่าฮะ
แต่หนึ่งบางทีขนมบางทีอาจจะขมไปก็ได้นะเพราะว่าทั้งขี้ไคลเอ่ยทั้งอะไรเอ่ยนะ นะเขาบอกว่าทำแบบนี้เนี่ย พอทำเนี่ยคือถือว่าแรงที่สุดนะมังกรรำเนี่ยนะ
อืมอืม
หลงจนเรียกว่า โงหัวไม่ขึ้นนะฮะ
โอ้
สั่งให้ฆ่าตัวตายก็ทำตามฮะ
โอ้โหชามานเนี่ย
รักแต่ไม่มีเหตุผลกลไกฮะ
เออ
มี มันคือจมปักอยู่กับความเสน่หาเนี่ยครับ
เออ
ก็ไม่ถึงไปถึงอะไรแล้วครับนี่ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในโบราณฮะ
นี่โบราณนะ
หงส์ร่อนมังกรลำเนี่ยที่มาของคำว่าหงส์ร่อนมังกรลำ
อืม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  ครับ
ทีนี้เอาละพอคุยไปถึงวิธีทำแล้วก็คุยวิธีแก้ให้อีกนิดนึง เดี๋ยวจะบอกว่า เอ่อแหมไม่มีวิธีแก้เลย วิธีแก้นี้ก็บอกให้กินน้ำใต้ท้องเรือจ้างเจ็ดลำ
<laughs> โอ้โหต้องหาเจ็ดลำนะ
น้ำใต้ท้องเรือจ้างเจ็ดลำฮะ
เรือจ้างลำบากตอนนี้
เรือจ้าง
เออแต่สมัย
เรือจ้างแทบจะเลิกไปแล้วตอนนี้ผมว่า
แต่สมัยก่อนเรือจ้างมันหาง่ายไง
เออ
หรือไม่ถ้าคุณเอาไม่ได้ที่น้ำเรือจ้างเจ็ดลำคุณก็เอาน้ำเจ็ดท่าฮะ
อืม
น้ำเจ็ดท่าที่คน ที่แบบท่าน้ำไหนก็ได้เยอะแยะไปหมดนะนะ
อ่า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  ท่าเตียนยันท่าพานกเดี๋ยวก็จบแล้วฮะอืม
ถ้าใต้ท้องเรือ เออเขาบอกว่าจะล้างคุณไสย
โอ
อืม้
แต่ถ้าในใช้ในทางที่ผิดก็จะเป็นของอาถรรพ์
นะ
อืม
ก็อย่างไรก็ตามก็ถือว่า
เอออย่าไปทำกันเลย
อ่าก็เป็นเรื่องเล่าให้ฟัง
นะครับ
เล่าสู่กันฟังว่าคำว่าหงส์ร่อนมังกรรำที่บางคนคิดว่าเป็น
มากลับ มายังไง
เป็นชื่อนิยาย
อืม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 เป็นวิชามารอื
ความจริงไม่ใช่มันเป็น หนึ่งในเคล็ด เป็นคุณไสย
ม ครับ
เป็นการเล่นของกันสำหรับคนในสมัยโบราณแต่ว่าอันนี้
อืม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 
มันเป็นเรื่องของทำให้ ให้หลง
ครับ
ทำให้รักให้หลงกันนั่นแหละ
เรื่องเล่าจากถิรชัย